นี่เลยนะครับ
อาชญากรรมแนวใหม่เก็บสลิป ATM ปลอมแปลงบัตรข้าราชการถอนเงินจากบัญชีผู้เสียหายโดยวิธีการถอนเงินผ่านอินเทอร์เน็ตเสียหายเป็นเงินเกือบ1 ล้านบาท
สื่อเขาก็ลงมา โทรทัศน์ก็เอาพวกเราไปออกข่าว
ญาติผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์ขอความช่วยเหลือติดตามชายวัย 56 ปีหายออกไปจากบ้านนานเกือบ 10 วัน ตอนนี้ครอบครัวเป็นห่วงและกังวลอย่างมากเพราะต้องกินยาต่อเนื่อง สคบ.ร่วมกับกรมการขนส่งทางบกและบก.ปคบ.ลุยตรวจสถานที่ให้บริการติดตั้งถังแก๊สรถยนต์ NGV และ LPG โดยผู้ประกอบการที่ดำเนินธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายจะได้รับมอบตราสัญลักษณ์ของสคบ.เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
23 ปีแห่งการจากไป พร้อมกับแสง
สถานีมีดีมาบอกวันนี้ไทย PBS ร่วมรำลึก 24 ปีสืบนาคเสถียรเตรียมพบกับสุดยอดสารคดีแสงไฟที่ไม่เคยดับสืบนาคเสถียรเริ่มออกอากาศวันศุกร์นี้เป็นตอนแรกทางไทย PBS สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม 2556 ค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะท่านผู้ชมที่ชมรายการเราสามารถติดตามรับชมเป็นประจำค่ะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีและสามารถมีส่วนร่วมกับรายการของเราได้นะคะถ้าหากว่าท่านลำบากเดือดร้อนนะคะต้องการความช่วยเหลือหรือบางครั้งอาจจะไปผ่านเห็นพบใครนะคะที่เขาลำบากเดือดร้อนก็แจ้งเข้ามาได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ของรายการนะคะ 027902111 และ 027902630 ถึง 3 ค่ะหมายเลขเดียวกันนี้นะคะท่านผู้ชมก็ยังสามารถปรึกษาข้อกฎหมายได้ฟรีกับทางทนายความของเราวันละ2ท่านนะคะซึ่งสภาทนายความก็ส่งมาประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะคะทนายความท่านแรกวันนี้คุณชนัญญาอ้ายจันทึกค่ะ ท่านที่2คุณสุกัญญากองศรีค่ะ พร้อมกันนี้นะคะเรามีกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ท่านผู้ชมได้มีส่วนร่วมในการแนะนำติชมรายการเพื่อให้รายการสถานีประชาชนของเราพัฒนามากขึ้นนะคะให้สามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้มากขึ้นผ่านทาง SMS ค่ะที่หมายเลข 4268822 นะคะและสำหรับ 10 ท่านผู้โชคดีที่ร่วมแสดงความคิดเห็นแนะนำติชมรายการเข้ามาเราก็จะส่งเสื้อยืดนะคะไปให้ท่านผู้ชมถึงบ้านเลยค่ะก็10 ท่านนะคะวันละ10 ท่านร่วมส่งข้อคิดเห็นเข้ามาเลยค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ SMS ที่อยากจะให้ท่านร่วมแสดงความคิดเห็นเพิ่มอีกประเด็นหนึ่งก็เป็นเรื่องของการปลอมเอกสารแล้วก็เบิกเงินทางอินเทอร์เน็ตใครเคยเป็นผู้เสียหายหรือใครที่มีวิธีการป้องกันนะคะก็สามารถส่งคำแนะนำเข้ามาได้ค่ะผ่านทาง SMS ของเรานะฮะ 68822 เพียงครั้งละ1บาท50 สตางค์นับว่าถูกที่สุดก็ว่าได้นะคะสำหรับหมายเลข SMS ของเราค่ะก็มาที่ประเด็นนะคะที่ทางสคบร่วมกันกับทางกรมการขนส่งทางบกแล้วก็รวมถึงทางกองบก.ปคบนะคะโดยตรวจสถานที่ให้บริการในการติดตั้งแก๊สนะคะทั้ง NGV แล้วก็ LPG ให้กับรถยนต์ในกรณีนี้นะคะผู้ที่ประกอบธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายนะคะได้มาตรฐานจะได้รับมอบตราสัญลักษณ์ของสคบเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคเรื่องนี้นะคะติดตามได้ในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ
เตรียมตัวพบการเดินทาง